ชอบบรรยากาศ นี่แหละถ้ามากับผมก็คือ ผมจะชวนจอดอยู่เรื่อยนะ
ยังไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาปั่น
<laughs> มันมีแต่ทุ่งหญ้า มีแต่ใบข้าวนะครับ แสงพระอาทิตย์กำลังจะตก
คนกรุงเทพโหยหา
ครับ ป๋าบอกคนในเมืองโหยหาแบบนี้ <laughs> อยากจะปั่นตาม ต้นข้าวใบหญ้าแบบนี้นะครับ รถไม่เยอะสงบสงบแบบนี้ ลงมาจากเนินอะไหลลงมา40ประมาณ40แล้วทีนี้มาเจอโค้งตรงเนี้ย เขาเบรกไม่ทัน ก็เลยบอกว่าแล้วแต่เวรแต่กรรม <laughs> โอเคครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะ ออกไปรับโอโซนสักหน่อยนะครับวันนี้เอาเจ้า DJI มา เก็บตกสักนิดนึงวันนี้จะปั่นวนซ้ายนะระยะทางก็ประมาณสัก น่าจะ60 กิโลเมตรนะครับตอนนี้ผมอยู่ในช่วงที่กำลังสตาร์ทตัวออกไปนะครับ สวัสดี FC ที่คอยติดตามนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับ Bike DIY ครับผม โอ้มีรถจอดอยู่ด้านหน้ารถมอเตอร์ไซค์เสียหรือเปล่า โอ้พี่คนนี้ใจดีมากจอดช่วย เฮ้ย โอ้โหหลุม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  นี่ครับสัญลักษณ์ของต้นไม้ใหญ่ตลาดกกยางครับ แต่ก่อนคือมันจะมีสองข้างทางเลยตรงนี้นะครับสองข้างทาง ก็คือย้ายไปอีกประมาณ200 เมตรครับ ถ้าลงจากสะพานมานะครับมาจากทางอุบลก็ซ้ายมือเตรียมจอด นี่เดี๋ยวจะลงอุโมงค์ครับ เขาทำเป็นอุโมงค์ข้ามนะครับ ตามหลังมาว้ามีรถยนต์ตามหลังมา โอ้ย เย็นมากครับในอุโมงค์ ในอุโมงค์แบบเย็น ปล่อยไหลเลย วนขวาครับอุโมงค์ นี่สะพาน ปกติแล้วเราขับรถยนต์ก็คือสะพานตรงนี้ข้ามไปได้เลยครับ ใครจะลงอุโมงค์ก็ได้นะครับ เขาทำอุโมงค์ว่ามี หมู่บ้านอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ตรงนี้เกี่ยวข้าวแล้ว ส่วนเขียวๆอยู่ก็คือเป็นข้าวเจ้านะครับ ข้าวเหนียวนี่เกี่ยวแล้ว พี่ฟุกเป็นหัวลาก จอดเลยขาแรงมาก ลมแรงมากครับวันนี้ ลมแบบแรง ตอนกลับนี่น่าจะสบาย ตอนกลับไม่ได้กลับเส้นนี้นะจะกลับอีกเส้นหนึ่งก็คือเป็นทางเข้าหมู่บ้านครับ เส้นทางสวยงามมาก แวะข้างทางทุกคน ฉี่แป๊บหนึ่ง ให้ป๋ากับฟุกไปก่อน อ้าวไปไม่รอจริงๆตัวนี่ <laughs> อ๋อจอดรออยู่ รอเบาๆแต่ทำไมขาเร็วจังเลย เอาจะตามทันหรือเปล่าเอา ตามพี่ฟุกกับป๋าทันหรือเปล่าล่ะเนี่ยต้องออกแรงแล้ว ออกแรงแล้วครับทุกคน โอ้โหเข้าโค้งไปแล้วครับ พี่ฟุกบอกแกล้งพี่ต้นซะหน่อย อีก50 เมตร ถึงพี่ฟุกแล้วครับ ได้พลังขาเยอะเลย จอดฉี่แป๊บเดียวพี่ฟุกหายเลยกับป๋า
จะถึงปั๊มแล้วนิดเดียวพี่ต้น
ไม่ไหวทนไม่ไหว เข้าป่าก่อน หันมาอีกทีนึงเอ้าพี่ฟุกกับป๋าเข้าโค้งแล้ว
กินมานี่ ข่าวสูงโอเคเลย
ครับ
กินได้เรื่อย
ป๋าบอก ถือว่าสอบผ่านเพราะว่าป๋ากับพี่ฟุกกดหนี <laughs> ป๋าบอกว่าตามมาทันขนาดนี้ถือว่าโอเค
ไม่ได้เลย
ใช้ได้เลยโค้งหน้านะ นี่แตงโมเริ่มมาแล้ว แตงโมแสบๆมาแล้วจ้า อีกประมาณสัก300 เมตรก็จะถึงประตูเมืองนะครับ ตบมือตบตัวใหญ่เข้าไปนะครับ โซ่มันจะถูกขยับขึ้นเฟืองใหญ่ด้านหลังนะครับ ถ้าปั่นไม่ไหวก็ตบก็ดี นี่ตบเบิ้ลเลย ไม่ไหวแล้วก็ตบก็ดี ขาเราก็ซอยถี่ขึ้น เบาขา เพิ่มรอบขา นี่ เราเสร็จแล้วเราก็กด shifter ตัวเล็กลง ให้ขามันหนักขึ้น โซ่ก็จะวิ่งลงไปเฟืองเล็กทีละเฟืองนะครับ คือก้านเบรกตัวใหญ่เวลาตบเข้าเนี่ยมันจะขึ้นทีละสองได้นะครับ แต่ตอนลงต้องลงทีละหนึ่งนะครับตอนลงต้องลงทีละหนึ่ง แล้วก็มี คอมเมนต์เข้ามาถามผมนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปตอบ ให้พรุ่งนี้นะครับ ถามว่าทำไม เวลากดเกียร์ลง มันกระโดดลง เฟืองมันบิดตัวหรือว่า เฟืองมันให้ตัวกับโซ่ได้ไม่ดีนะครับมันก็จะเกิดอาการโซ่กระโดดครับ โอ้บรรยากาศดีสุดยอด สดชื่น เบิกบาน โอ้โหเสียงกดโซ่พี่ฟุก ควบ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 เลย กำลังขาดีมากพี่ฟุก ก้อนเนื้อเหมือนหมูยอเลยกล้ามขาเนี่ย ขาจานใหม่ใช่ไหมเนี่ย ยังสวยเลย อยากได้เลยนะเนี่ย
ใส่
แบบสวยเลยพี่ฟุกนี่พี่ฟุกได้ขาจานใหม่ครับ ชิมาโน่ R 7000
แต่ว่ารถอะไร
105 R 7000
รถอะไร
ฮะ รถเหรอ
มีแค่ขาจานเป็นชิมาโน่
ทุกอย่างคือปลูกเสก จากทุกสำนักมาเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ขาจานกับล้อแพงสุด
ขาจานกับล้อแพงสุด
อย่างอื่นอนละร้อย
อย่างอื่นละร้อย แหมไม่น่าใช่มั้ง ล้อก็ยังแพงนะ
ก็มีแค่ล้อกับขาจานที่แพงครับ โซ่ด้วยโซ่ด้วยอาโซ่ด้วย
แต่สู้คนไม่ได้คนขาแรง นะครับบรรยากาศเขื่อนตอนเย็น สุดยอด ลมโบกพลิ้วโบกพลิ้ว
เป็นหมอกำลังกาย
โอ้วันนี้คนเยอะ มีคนมาออกกำลังกายเยอะ บางทีก็มานั่งรับบรรยากาศนะครับ ประตูเขื่อนเปิด หมดเลย และนี่ก็เป็นเส้นทางที่ผมจะกลับบ้านนะครับหลังจากจะออกมาจากเขื่อนนะครับผม ก็จะเริ่มเป็นเส้นทาง เข้าหมู่บ้านนะครับ เป็นทาง2เลนนะครับลาดยางตลอดแนว บรรยากาศตอนเย็นสวยๆแบบนี้เลย อันนี้ไม่ได้มีฟิลเตอร์นะครับไม่ใส่ฟิลเตอร์ใดๆนะครับ เป็นภาพจากเลนนะครับ พี่ฟุกเป็นหัวลากนะครับ ผมชอบบรรยากาศตอนเย็นนะ เพราะมันสดชื่นมาก ตะวันกำลังจะรับขอบฟ้านะครับ ตรงนี้เขียวสวยมากเลยทุกคน เขียวแล้วก็สดชื่นมากครับโอ้โหดูวิว ชอบมากเลย เป็นทางหมู่บ้านนะขวามือก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วก็เป็นวัด หน้าวัดก็จะมีเด็กที่เขาเล่นฟุตบอลเล่นกีฬานะนี่เห็นไหม หาดูยากบรรยากาศแบบนี้บรรยากาศ แบบบ้านๆนะครับ รถเก๋งอะป๋า อ๋อเจอรถ
โอ้มาบล็อกเราเลย
ต้องกดคีดก่อนนะกดคีดไปข้างหนึ่งก่อน คีดก่อนคีดก่อน โอ้โห หลุม
ไปออกกำลังกายเดี๋ยวก่อน เอา
แสดงว่าเฟื่องรังมันลงหรือเปล่า ครับ
กดละ
อ้าวหายแล้ว
กดเบิ้ล
อ๋อครับ
คือปากกดบ่สุดบ่มันยังของ
เป็นไปได้ครับ บรรยากาศช่วงเย็นโอ้เย็นดีด้วยป่าเนาะ
มันเป็นอิสระ
นะครับป่าเนาะ ป่าว่ามันเป็นอิสระ
อิสระ อยู่บ้านไม่มีอิสระนี่
แม่เนาะป่าเนาะ
มันต้องทำนั่นทำนี่มันมีภาระ
<laughs> ครับ
ที่ต้องทำ
ครับป่า
แต่ถ้าออกมาเฉพาะเราเนี่ย
มา
โอ
ปัดไปน้อย้
เขาข่อยมันสิหอดวะ
เจอ <laughs>
เอาปั่นแบบช้าๆไง
เออ
อย่างเงี้ย ไปนอนคืนนึงเช้ามาแล้วปั่นกลับ
ใช่
ได้อยู่อย่างนั้น
ไปนอนคืนหนึ่งแจ๋วเลยเห็นด้วยเห็นด้วย แบ็คแพ็ค
มีหน่อยใส่ล้างไปพูดรถเมล์
ครับ
ไปหากินเที่ยวนอนตื่นมาปั่นสามอยอย่างเงี้ย
พี่ชุกพี่ฟุกชวนไปปั่นผาหมออีแดง ถ้าปั่นตามบ้านนอกเราก็คือ หนึ่งละมันมีแต่ทุ่งหญ้า มีแต่ใบข้าวนะครับ แสงพระอาทิตย์กำลังจะตก
คนเที่ยวหวยหา
ครับ ป๋าบอกคนในเมืองโหยหาแบบนี้ <laughs> อยากจะปั่นตาม ต้นข้าวใบหญ้าแบบนี้นะครับ รถไม่เยอะสงบสงบแบบนี้ ปั่นเหนื่อยๆจิบน้ำ อึกสองอึกนี่มันเย็น เย็นแบบชื่นใจเย็นแบบธรรมชาตินะครับทุกคน โอ้โหสุดยอดพี่ฟุก เฮ้ยเต่าหรือว่าอะไรเนี่ย ไก่หวาย ไก่มองเท่งไปแล้วหนึ่งตัว เอาเป็นว่าคลิปนี้ถ้ามันมืดตอนไหนผมก็จะปิดกล้องตอนนั้นนะครับทุกคน นี่แสงตะวันก็เริ่มจะลงเรื่อยๆแล้ว จริงๆข้างหน้าซ้ายมือเนี่ยมันสามารถลัดเข้าไปหมู่บ้านแล้วก็กลับทางเดิมได้นะครับ แต่มันต้องผ่านหมู่บ้านประมาณ3หมู่บ้านนะครับ แต่ข้างหน้าหมู่บ้านเนี่ย ข้างหน้าก็ผ่านประมาณ4หมู่บ้าน
ซ้าย
ป๋าบอกกลับทางนี้พอดีเลย มันจะเป็นสะพานที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำมูลเนาะป๋าเนาะ
ครับ
ครับผม
สะพานที่สอง
สะพานที่2พอดีเลย
กันทรมจะข้ามแม่น้ำมูลอีก3สะพาน
ครับผม
บ้าน สีฐานหนึ่ง
ครับ
ตัวกันทารมมามันถ่ายสอง
ครับ
นี่คือ น้องโอมสาม
โอ้บรรยากาศสุดยอดนะป่าเนาะ โอ้มักแห้งป่ะ มักบรรยากาศแบบนี้แห้งนะ เย็นมันสดชื่น ปั่นบ่เมื่อยเลย เพราะว่าบ่ได้ลากนะ <laughs> แต่ผู้ลากนี่ก็บ่เมื่อยเด้ เพราะกำลังใจดีหมู่น้ำไหลสองคน
เชื่อยังครับ
หมู่เสียละ ผู้นำก็มีอยู่สองคน
พี่อยากแก่ไหมครับ อยากแก่ไหมครับ
สุดยอดเลยดูขาพี่ฟุกครับนี่ ยอดเลยยังกับหมูยอเลย ส่วนมากจะเป็นป่านะถ้ามาแถบนี้ก็คือเป็นป่าเยอะนะครับ
เย็นนี่พี่ มันเย็นเลยนะเนี่ย
เป็นป่าแล้วก็เป็นทุ่งหญ้าแล้วก็เป็นนาข้าวนะครับ คือมันจะมีหมู่บ้านที่ลึกเข้าไป ในหมู่บ้านแล้วก็มีลึกเข้าไปอีกนะครับ แต่ถ้าเป็นกลางคืนนี้ก็ คนในพื้นที่ก็จะ ไปมาได้สะดวกนะแต่คนต่างจังหวัดหรือว่า ไม่ค่อยชินทางนี้ก็ จะไม่กล้ามาเท่าไหร่เพราะว่ามัน นี่ขนาดยังไม่ถึง6 โมงเย็นนะนี่ มืดแล้วก็เป็นเพราะเราใส่แว่นหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โห นี่ฟุกพาซิ่งแล้ว โอ้ย ไหลเป็นไหล
ข้างหน้ามีโค้งเกือบแตกโค้ง
<laughs>
ตอนนั้นมากับโมเช่พากันแข่งกันที
โอ้เส้นนี้ว่ะ
ใช่เนี่ยโค้งข้างหน้านี่แหละ40 กว่าได้มั้งพี่
โอ้ย
โอ้ยกำลังยก
เข้าโค้ง 40เข้าโค้งนั่นแบบ40ข้างหน้าดีป่ะ
ความเร็วมันไปอย่างเงี้ย
ปาด
แล้วเราไม่เห็นไงเราไปเห็นตอนที่มันอยู่
อ่ะ
นี่
<laughs> ทำไงทีนี้
ก็เบรกก็แล้วแต่เวรแต่กรรมพี่แต่โชคดี
แล้วจะเป็นกรรม
เหลืออีกแค่นิดเดียว
อีกนิดเดียว
นิดเดียวเลย โชคดีพระคุ้มครอง
<laughs> คือพี่ฟุกเขาพูดให้ฟังครับก็เล่าให้ฟังว่ามาปั่นกับน้องโมเช่ มาตอนเย็นๆแบบนี้แหละ แต่ตอนลงมาจากเนินอะไหลลงมา40ประมาณ40แล้วทีนี้มาเจอโค้งตรงเนี้ย เขาเบรกไม่ทัน ก็เลยบอกว่าแล้วแต่เวรแต่กรรม <laughs>
ปล่อยเลยเป็นบอก
ปล่อยเลยป่ะ
แต่ว่าคุ้มเราอยู่แต่ว่าแล้วแต่เวรแต่กรรม
เบรกอยู่ครับเบรกแล้วมันคิดว่า
นี่อุ้ยทุกคน
ไม่ทันไม่ทันจะแล้ววะ
วัวตัวใหญ่มาก7 ตัวนี่ก็ประมาณ300,000นะครับนี่ ไม่ธรรมดา
กินเราบอกราคางัว
นี่เจ้าของวัว
โอ้ยตายอย่างนี้
โอ้มีแต่ตัวสีแดงหมดเลย ห่วย คือเป็นตาหักเถอะตัวน้อยๆนั่น
งัวราคาพวก
มีบรรยากาศโอ้
โอ้เป็นแสงเฉยอยู่มือ
ป้า จอดถ่ายรูปได้รูปนึง
เอาดิ
พี่ฟุกจอดถ่ายรูปขอรูปเดียวรูปเดียวสวยๆชอบบรรยากาศ นี่แหละถ้ามากับผมก็คือ ผมจะชวนจอดอยู่เรื่อยนะ
ยังไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาปั่น
มาเจออะไรสวยๆแล้วก็จอดนะครับทุกคน โอ้ เดี๋ยวสายลอดอุโมงค์อีกรอบหนึ่งนะครับ กลับมาที่เดิมแล้วก็วนเข้าใต้สะพาน แหม เจ้ารถบรรทุกคันนี้ผลิตคาร์บอนได้เยอะมาก ควันกระหมองสงเสียงเลยทีเดียว พี่ฟุกกดขาเนียนๆเลยครับ คือพี่ฟุกเนี่ยเขา อัพขาจานมาใหม่นะ เป็นขา165ความยาว165นะครับ นี่ สรุปคือต้องขยับเบาะขึ้นอีกนิดนึง แล้วเลื่อนเบาะมาด้านหลัง เดิมทีใช้ขาจาน170อยู่ ให้สัญญาณมือนะครับมีรถมาด้านหน้า ระวังนะครับทางด้านซ้ายส่วนเลน ไหลเป็นไหลเลย ไหลจวดเป็นจวด อยู่ติดๆเลยครับ ป่าแฮดตามมาติดๆ หัวลากสุดยอดเลย หัวแรกหัวลากสุดยอดมากครับไม่แผ่วเลย แรงดีมากเลย ฝากกันไหมครับสวัสดีครับ ครับผม
ต้องทำคอนเทนต์อีกรอบ
<laughs>
เสือหมอบนี่น่าจะมันเลย
ฮะ
ถ้าเป็นเสือหมอบเสือสปินนี่น่าจะมัน
ไหลเป็นไหลเลย เออ